ค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ค่ะเช่นเคยค่ะช่วงนี้นิทานกฎแห่งกรรมก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังและน้องๆเช่นเคยค่ะ ซึ่งนิทานกฎแห่งกรรมสำหรับในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของคุณลุงท่านหนึ่งค่ะน้องๆ แกได้ก่อบาปสร้างเวรเอาไว้นะคะ ด้วยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ค่ะและน้องๆรู้ไหมคะว่าผลกรรม ที่คุณลุงท่านนี้ได้ทำเอาไว้ มันก็ได้ย้อนกลับมาสู่ตัวแกแล้ว ส่วนแกฆ่าสัตว์อะไรนะคะเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันค่ะ บ้านหนองโคบาน สมัยเมื่อ30กว่าปีมาแล้ว มันเป็นหมู่บ้านทุรกันดารในป่าดง สภาพป่ายังคงอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีสัตว์ป่าจำพวก กระต่าย พังพร อีเห็น กระรอกกระแต งูและก็นกต่างๆชาวบ้านอยู่ที่นั่นกันไม่กี่สิบหลังคาเรือน ต่างก็มีอาชีพทำไร่ปอ ปลูกมันสำปะหลัง พื้นที่สำหรับทำนารอบๆหมู่บ้าน เป็นที่ลุ่มนั้นมีน้อย ผมมีลูกศิษย์มาพักเรียนหนังสือระดับมัธยมอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ มาเรียนในตัวอำเภอ2 คน ผมเป็นครูหนุ่ม ยังไม่มีครอบครัว เมื่อลูกศิษย์ไม่มีที่พัก ก็เลยให้ทั้งสองคนมาพักด้วย เด็กหนุ่มทั้งสอง เป็นเด็กดีขยันตั้งใจ และเมื่อเขาเลิกจากโรงเรียนถึงบ้าน เขาก็จะมาช่วยทำงานบ้าน เช่นตักน้ำใส่โอ่งกวาดเช็ดถูบ้าน หุงข้าวทำอาหารง่ายๆ ต้มผัดทอดหรือว่าตำน้ำพริกผัก ทั้งสองก็พอที่จะทำได้ เรียกว่ากินง่ายอยู่ง่ายทั้งครูและก็นักเรียน ตอนเย็นวันศุกร์ ทั้งสองคนก็จะช่วยกันซักเสื้อผ้าชุดนักเรียน รวมทั้งเสื้อผ้าชุดทำงานของผม พวกเขาก็จะเต็มใจซักให้ พอรุ่งเช้าของวันเสาร์ ทั้งสองก็จะขอกลับไปเยี่ยมบ้าน โดยเขาจะนั่งรถไฟสายใหม่ ที่ออกจากสถานีอำเภอตั้งแต่6 โมงเช้า ไปลงสถานีหนองปรือโป่ง แล้วก็เดินข้ามทุ่ง ผ่านป่าไปประมาณ3 กิโลเมตร ก็จะมาถึงหมู่บ้านหนองโคบาน ที่พวกพ่อแม่ของเขาอยู่ เด็กหนุ่มทั้งสอง จะกลับมาบ้านพัก โดยอาศัยรถไฟขบวนกลับตอนเย็นของวันอาทิตย์ ทุกครั้งที่พวกเขากลับจากบ้าน เขาก็จะหอบหิ้วถุงข้าวสาร ผักปลามาไว้เป็นอาหารด้วย บางครั้ง ก็จะมีหนูนาย่างสุกเนื้อเหลือง แล้วก็สัตว์เป็นๆมีชีวิตอยู่ เช่น พวกตัวแย้ นกคุ้ม ขังใส่ข้องมาไว้ทำอาหาร อาหารพื้นบ้านป่า ที่พ่อแม่ศิษย์ได้เตรียมมาให้ลูกไว้ทำอาหารที่ยังมีชีวิตอยู่ ทำให้นึกว่า มนุษย์เรา ก็เปรียบเหมือนยักษ์ ที่เคยอ่านในนิทานต่างๆที่ได้ขังมนุษย์ไว้กิน ตัวแย้ มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่วิ่งเร็ว ตัวแย้ไม่ชอบขึ้นต้นไม้เหมือนกิ้งก่า พวกมันจะขุดรูอยู่ตามพื้นดินในป่า วิ่งหากินแมลงตามพื้นดิน ส่วนนกคุ้ม ก็จะมีขนลายแกมเทาน้ำตาล มันเป็นนกไม่มีหาง สมกับชื่อว่านกคุ้ม ผมได้ถามทั้งสองว่า แย้และนกคุ้มได้มายังไง คนหนึ่งก็บอกว่า พ่อของเขาเป็นนักต่อนกคุ้ม แล้วก็ล่าแย้จากในป่า เมื่อเจอกับมันวิ่งลงรู ก็จะไปขุดเอามา ส่วนนกคุ้มก็ใช้วิธีต่อนก การต่อนกคุ้ม จะต้องมีนกคุ้มตัวหนึ่งที่เลี้ยงไว้จนเชื่องคนแล้ว แล้วชอบร้องอืดอืด คนต่อนก ก็จะหิ้วกรงนกต่อเดินหาแหล่งที่มีนกคุ้มอยู่ พอพบแล้ว ก็จะหักกิ่งไม้กันเป็นแนวแล้วก็วางกรงนกคุ้มตัวที่เป็นนกต่อเอากิ่งไม้ปิดบังกรงเอาไว้ ให้พอมองเห็นแต่นกคุ้มตัวที่เป็นนกต่อแล้วก็จะดักตาข่ายไว้ใกล้ๆกับกรง เมื่อนกต่อร้อง นกคุ้มเจ้าถิ่น มันก็จะไม่พอใจ ที่มีนกคุ้มต่างถิ่นมาร้องอย่างท้าทายในเขตอาณาจักรของมัน นกคุ้มตัวนั้น ก็จะเข้าโจมตีนกคุ้มตัวที่อยู่ในกรง แต่มันยังเข้าไม่ถึงตัว มันก็จะติดตะข่ายที่พรานดักนกไว้เสียก่อน นกคุ้มและแย้ ที่ยังขังอยู่ บางครั้ง ก็หลายวันกว่าที่พวกเขาจะนำมาทำเป็นอาหาร ผมก็ไม่ได้ถามลูกศิษย์ทั้งสอง ว่าจะจัดการกับมันยังไง จึงจะมาเป็นอาหารของพวกเขา เพราะว่าผมน่ะไม่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แม้กระทั่งปลาตัวเล็กๆผมก็ยังไม่เคยฆ่า ตอนเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ผมกลับจากโรงเรียน ซึ่งโดยปกติแล้ว ผมจะกลับถึงบ้านหลังพวกเขา เพราะว่าหลังเลิกเรียนแล้ว ผมก็มักจะนั่งตรวจแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำส่งให้เสร็จก่อน วันต่อไปจะได้ไม่มีงานเก่าค้าง ผมเดินขึ้นบ้าน ก็เห็นลูกศิษย์ทั้งสองนั่งถอนขนนกคุ้มอยู่หน้าห้องครัว ผมชะงัก ได้มองทั้งคู่ พอดีเจ้าคนหนึ่ง ทำนกคุ้มหลุดมือ คุณพระช่วยอะไรนั่น ผมอุทานอยู่ในใจ ผมเห็นนกคุ้มยังมีชีวิตอยู่ วิ่งหนีให้พ้นมือเด็กทั้งสอง ทั้งที่ตัวของมันได้ถูกถอนขนเกือบหมดแล้ว และนกก็ได้วิ่งตกใต้ถุนบ้านตรงรูพื้นกระดานเป็นรูโหว่ เจ้าของจึงรีบลงบันไดไปตามหา ภาพที่ผมมองเห็น ก็ได้นึกถึงสุภาษิต ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง นกมันก็งามเพราะขนมันเหมือนกัน เห็นไหมวะ เสียงอีกคนหนึ่งร้องถาม เสียงนั้นก็ตอบกลับมาว่า ไม่เห็นเลยว่ะมันไปไหนก็ไม่รู้ อนิจจา นกคุ้มขนไม่มี จะบินหนีกลับป่าก็ไม่ได้ แล้วมันจะทรมานขนาดไหน ผมคิดว่ามันอาจจะอดตาย หรือไม่ก็เป็นอาหารของแมว ซึ่งมันมีอยู่หลายตัวที่เห็นวิ่งกันอยู่แถวหน้าบ้าน ทั้งที่เราก็ไม่ได้เลี้ยงแมวเอาไว้ หากเจ้าลูกศิษย์ของผมหามันเจอ มันก็คงพ้นทรมานคือตายเร็วขึ้นนั่นเอง นี่พวกเธอถอนขนนกคุ้มทั้งที่มันยังมีชีวิตอยู่มันยังไม่ตายเลยหรือไง ผมได้ถามลูกศิษย์ ผู้ยังใช้มือ เล็มขนอ่อนนกคุ้มตัวที่ยังเหลืออยู่ที่มือ ครับ เขาตอบสั้นๆ ในขณะที่มือยังไล้อยู่กับขนอ่อนๆของนก ความรู้สึกของผมในตอนนั้น ผมคิดว่านกมันคงจะเจ็บปวด เมื่อขนมันถูกดึงออกมาทีละเส้นสองเส้น ทำไมไม่ฆ่ามันให้ตายก่อนล่ะ ผมหลงเผลอปาก นี่เท่ากับผมยุให้ลูกศิษย์ฆ่านกที่น่าสงสารหรือเปล่านะ ถ้าถอนขนนกคุ้มตอนมันตาย มันจะถอนขนยาก หนังมันจะลอกแล้วก็หลุดด้วยครับ หมายความว่า ถ้าถอนขนนกคุ้มตอนเป็นๆมันจะถอนง่ายกว่าหรือยังไง ใช่ครับจะถอนง่ายหนังมันก็จะไม่ขาดติดขนออกมา ผมเพิ่งรู้ ว่าการถอนขนนกคุ้มก็มีเทคนิคให้ปฏิบัติ ทั้งที่อายุก็ย่างเข้า30แล้วก็เพิ่งจะรู้นี่เอง การกินอาหารป่าก็มีเคล็ดลับหลายอย่าง อย่างเพื่อนผมคนหนึ่ง กินหอยขม โดยเคี้ยวกินทั้งเปลือกหอย เพียงแต่ว่าเอาตัวหอยนั้น ห่อกับใบละหุ่ง แล้วก็เอาเข้าปากเคี้ยวกรอบ บอกว่ามันอร่อยดีเขาบอกเช่นนั้น แต่ยังไงผมก็ยังไม่คิดที่จะทำตามพวกเขา เย็นวันนั้น ผมต้องออกไปหากินก๋วยเตี๋ยว ได้ปล่อยให้ลูกศิษย์ กินข้าวกับปิ้งนกคุ้มของแกตามลำพังสองคน แล้วผมก็ขอร้องไปถึงพ่อแม่ของลูกศิษย์ทั้งสอง ว่าอย่าได้เอาพวกแย้และพวกนกคุ้มที่ยังมีชีวิตมาอีกเลย หากจะให้ลูกได้กิน ก็ปิ้งหรือว่าย่างให้สุกไปเลย ผมไม่อยากให้ลูกศิษย์มานั่งถอนขนนกคุ้มเป็นๆทั้งที่มันมีชีวิตอยู่ ดูแล้วมันทรมานสิ้นดี ผมได้บอกกับศิษย์ทั้งสองว่าการฆ่าสัตว์อย่างทรมานนี้มันเป็นบาป และจะทำให้มีเวรมีกรรมติดตัว เด็กทั้งสองก็เชื่อรับฟัง และก็ยังไปเล่าให้พ่อแม่ของเขาฟังว่า ครูไม่อยากให้พ่อต่อนกคุ้ม การต่อนก ก็คือการล่อลวงผู้อื่นให้หลงเชื่อ มันเป็นการสร้างบาปกรรมให้กับตัวเอง ตั้งแต่วันนั้น ผมก็ไม่เห็นลูกศิษย์มีนกคุ้มกลับมาที่บ้านพัก ยามเมื่อกลับจากการไปเยี่ยมบ้าน แต่ผมจะซื้อเนื้อหมูซื้อปลาไว้ให้พวกเขาทำอาหารแทนสัตว์ที่มีชีวิตพวกนั้น ผมได้มีโอกาส ไปเที่ยวบ้านลูกศิษย์ทั้งสองคน โดยช่วงเปิดเรียนใหม่ๆซึ่งตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ ช่วงต้นเดือนมิถุนายน สภาพของบ้านป่า เมื่อได้รับฝนเดือนหก ต้นไม้ในป่านานาพันธุ์ ก็เริ่มแตกใบอ่อน มีสีสันแตกต่างกัน ต้นจิก ต้นรัง ต้นพยอมได้ออกดอกเป็นพวงขาวนวล ส่งกลิ่นหอมไปไกล โดยเฉพาะต้นพยอมนั้นช่างหอมหวานชวนให้ไหลหลง ทั้งต้นเต็มไปด้วยดอกแทบมองไม่เห็นใบ จักจั่น ส่งเสียงร้องเริงไพรได้ดังขึ้นตามต้นไม้ ให้ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นตัว พวกมันปรับตัวให้เข้ากับเปลือกไม้ กิ่งไม้ที่มันเกาะ ส่งเสียงดังสนั่นป่า ดอกติ้วก็ออกดอกขาวนวลส่งกลิ่นหอมปนเปรี้ยว นกต่างๆได้บินหาเศษหญ้าไปทำรัง ผมได้มีโอกาสไปเที่ยวบ้านป่าต้นฝนกับสาวๆในหมู่บ้าน พวกเธอชวนไปเก็บตะเคราะห์ที่มีรสเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็ไปเก็บผักหวานที่แตกยอดอ่อนเอามาแกงกับไข่มดแดง นับว่าเป็นอาหารป่าที่อร่อยอร่อยไม่น้อยเลย พ่อแม่ของลูกศิษย์ก็ดีใจหาย ที่เห็นครูของลูกมาเที่ยวบ้าน ของป่าอะไรอร่อยก็จะหามาต้มมาแกงให้กิน อาหารป่าอะไรผมก็กินได้หมด ขอแต่ว่าอย่าปิ้งนกคุ้มถลกขนตอนยังมีชีวิตอยู่เมนูนี้ผมขอนะครับ ผมได้พูดหยอกเย้ากับทิดอ่วม ซึ่งผมเรียกแกว่า ลุงอ่วม ซึ่งเป็นพ่อของศิษย์คนหนึ่ง ลุงอ่วมได้หัวเราะชอบใจ แกมีอายุ50 ปีต้นๆ ฝีมือการต่อนกเขาต่อนกคุ้ม ไม่มีใครเทียบเทียม ก่อนนอนคืนนั้น ลุงอ่วมก็ได้พูดกับผมว่า คืนนี้ขอให้ฝนตกแรงๆให้น้ำเต็มป่าเต็มทุ่ง ผมน่ะจะพาครูไปไต้อึ่ง มีกบไหมลุงแถวบ้านป่าเนี่ย ผมถาม ก็พอมีอยู่นะตามทุ่งนา แต่ถ้าว่าอึ่งเนี่ยมันมีมากจริงๆจับใส่กระสอบ ยกไม่ขึ้นเลยทีเดียวนะมันมากขนาดนั้นเลยครู แถวบ้านป่า มักจะมีอึ่งมาก แล้วคืนนั้นฝนก็ตกจริงๆแต่มันได้มาตกเอาตอนใกล้สว่าง ราวประมาณตี 4กว่าๆฝนก็เทลงมาอย่างหนัก พอฝนซา เสียงอึ่งร้องระงมดังมาจากทุกทิศทุกทาง อากาศหลังฝนตก เย็นสดชื่น ชวนให้หลับต่ออย่างสบาย เสียงอึ่งก็ร้องไม่หยุด ทั้งที่ท้องฟ้าก็เริ่มแดง เป็นแนวตามขอบฟ้าด้านทิศตะวันออกแล้ว ครูครู จะพาไปไต้อึ่งไปตอนสว่างนี่แหละอึ่งมันจับคู่ จะจับมันง่าย ลุงอ่วมพ่อของลูกศิษย์ เรียกปลุกผม อย่างดูเป็นธรรมชาติของอึ่งตอนถูกฝนใหม่ๆ อึ่งได้จับคู่กันอย่างไร ผมจึงรีบตามแกไป ทั้งๆที่อยากจะนอนต่อ เราออกจากบ้านเมื่อฟ้าสว่างแล้ว จึงไม่จำเป็นจะต้องมีไฟหรือใต้ให้แสงสว่าง ครั้นไปถึงแนวป่าตามหนองน้ำหรือว่าแอ่งควายนอน อึ่งก็จับคู่ร้องเกาะคู่กันลอยอยู่ มองดำแทบไม่เห็นน้ำ ลุงอ่วมได้ลงไปจับอึ่งใส่กระสอบที่เตรียมมาด้วย การใช้มือกวาดใส่ของลูกศิษย์ทั้งสองก็ตามมาด้วย พวกเขาสนุกกับการจับอึ่ง อึ่งตัวผู้ส่งเสียงร้องอึ่งอ่าง เกาะหลังตัวเมีย ก็ปล่อยไข่ออกมาเป็นเม็ดๆแล้วก็เกาะกันเป็นวุ้นลอยตามผิวน้ำ ผมไม่เคยคิดอยากจะกินอึ่ง แม้ว่าชาวบ้านจะบอกว่าย่างอึ่งต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อน อร่อยอย่าบอกใคร วันนั้น3 โมงเช้า จึงกลับมาถึงบ้าน แต่ละคนก็แบกถุงอึ่งกลับบ้านหลังแอ่นแทบจะหาบมาไม่ไหว ถึงบ้าน ลุงอ่วมและเมียบอกว่า จะทำอึ่งย่างให้ครูเอาไปกินที่บ้าน ตัวอึ่งไข่เต็มท้องย่างกรอบๆอร่อยนะคะครู เมียของลุงอ่วมได้บอกกับผม ที่เหลืออีกมากนั่นจะเอามาทำปลาแดกอึ่ง ลุงอ่วมได้บอกพลางได้เทอึ่งออกจากกระสอบลงกระมังใบใหญ่ ผมเห็นป้าได้ตักเกลือมาชามใหญ่ ผมนึกสนุกเพราะว่าอยากดูมันเท่านั้น ผมไม่ได้อยากกินพวกมันเลยแม้แต่คำเดียว เมียของลุงอ่วมก็เข้าไปนึ่งข้าวในครัว อึ่งในกะละมังเป็นหน้าที่ของลุงอ่วม ซึ่งแกยกชามเกลือขึ้นแล้วก็เทลงกะละมัง เอามือคลุกเคล้าตัวอึ่งกับเกลือ เมื่อผมเห็นดังนั้น ผมก็ตกใจ จนเกิดอุปทานแสบร้อนไปทั่วตัว ลุงลุงทำไมทำอย่างนั้นล่ะอึ่งมันยังไม่ตายเลยนะ ผมร้องถามขึ้นมา อึ่งเป็นร้อยเป็นพันตัวจะฆ่ามันยังไงไหวล่ะครู แกพูดไปมือก็คลุกเคล้าอึ่งเป็นๆให้ทั่วเกลือที่เทลง ซึ่งผมแทบไม่อยากเชื่อแล้วก็ไม่อยากมองอึ่งที่มีชีวิตอยู่ พวกมันต่างดิ้นทุรนทุราย มันคงจะปวดแสบปวดร้อน อนิจจา บางตัวก็เอาขาหน้าปัดเกลือออกจากตา อึ่งทรมานเพราะว่าแสบตาโปนใสเหมือนเม็ดมะกล่ำ แต่ตอนนี้ ตาเล็กๆของมัน ได้กลายเป็นสีขุ่นขาวไปแล้ว พวกมันได้พยายามใช้ขาหน้า ปัดตาขวาทีตาซ้ายที เห็นแล้วผมก็นึกสงสารมันขึ้นมา ส่วนเกลือที่ยังไม่หมด ลุงอ่วมก็ได้เทลงไปเรื่อยๆ อึ่งบางตัวผมเห็น มันพยายามตะเกียกตะกายขึ้นขอบกะละมัง แต่ความลื่นไหลจากตัวของมัน สร้างเมือกลื่น ก็ทำให้มันไหลกลับมาแช่น้ำเกลืออีก บางตัวอ่อนแรงนอนหงายท้องตัวสั่นริกๆจากความแสบเค็มของเกลือ อึ่งแต่ละตัวดิ้นทุรนทุราย กว่าจะแน่นิ่งลงก็กินเวลาเกือบครึ่งชั่วโมง จากนั้น ลุงอ่วมก็เอาไม้ไผ่ที่เหลาจนแหลมเปียบ แทงทะลุกลางลำตัว ต่อกันจนสุดไม้ แต่ละไม้เสียบอึ่งประมาณ 9-10 ตัว อึ่งที่เสียบร้อยด้วยลำไม้ ก็ถูกลำเลียงไปย่างไฟที่ก่อไว้ใต้ถุนบ้าน จนพวกมันแห้งติดกับไม้เสียบอึ่งย่าง แต่ละตัวอยู่ในสภาพขาหน้าขาหลังชี้สลับกัน บ้างก็ชี้ขึ้นฟ้าตัวหงิกแห้ง เรียงกันเป็นแถว ส่วนที่ไม่ถูกย่าง ก็ใส่ลงไปในไห ทำเป็นปลาร้าอึ่ง ที่จริงก็น่าจะเรียกว่าอึ่งเค็มมากกว่า ตกบ่ายของวันอาทิตย์ ผมกับลูกศิษย์ก็ลากลับ เพราะว่าจะต้องไปรอรถไฟตอน 5 โมงเย็น ที่สถานีบ้านหนองปรือโป่ง เมียของลุงอ่วม ก็ได้ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ห่ออึ่งย่างให้ลูกชาย เอากลับไปกินที่บ้านพัก30 กว่าไม้ บอกว่าห่อฝากครูด้วย อาหารป่า เช่นอึ่งย่างอึ่งเค็ม เมื่อผมเห็นการพรากชีวิตของพวกมันแล้ว ผมก็กลืนไม่ลง และปกติ ผมก็ไม่ชอบกินอยู่แล้ว ปล่อยให้พวกมันส่งเสียงร้องยามฟ้าฝนใหม่ นอนฟังเสียงร้องประสานกัน ยังน่าฟังกว่าที่จะคิดกินพวกมันเสียอีก จากนั้นสัก2 เดือนเศษๆผมก็เห็นลุงอ่วม แวะมาหาลูกชายที่บ้านพัก ผมถามได้ความว่า แกได้มาโรงพยาบาลรักษาในตา เพราะว่าในตาของลุงอ่วม ได้เกิดมีตุ่มเม็ดเล็กๆที่ผนังตาด้านใน และตามขอบตา ก็มีอาการคัน เวลาขยี้ตา เม็ดผื่นก็จะแตกเป็นน้ำเหลือง แกบอกว่าแกปวดแสบทรมานมาก ถามได้ความว่า ผนังในตาติดเชื้อ ลามถึงลูกตา ทำให้ตาแดง หมอให้ยามาทานแก้อักเสบ แล้วก็ยาหยอดตาให้ไปหยอดที่บ้าน เดือนหนึ่งแล้วก็นัดพบดูอาการในเดือนต่อไป ซึ่งผมได้ดูอาการในตาของลุงอ่วมแล้วและจากการเล่าของลุงอ่วมเอง มันได้ทำให้ผม นึกเห็นภาพ ที่แกเคยเอาเกลือเทใส่กะละมัง ที่มืออึ่งหลายร้อยตัว ให้มันค่อยๆตายทีละนิดทีละนิด ด้วยอาการปวดแสบปวดร้อนอย่างทุรนทุรายของพวกมัน ซึ่งผมเอง ก็เชื่อแน่เหลือเกินว่าที่ลุงอ่วมเป็นเช่นนี้ มันจะต้องเป็นกรรมที่แกได้ทำกับอึ่ง มันได้ย้อนมาสนองตัวลุงอ่วมแล้ว ผมคิดอยู่ในใจเท่านั้น แต่ผมก็ไม่ได้บอกกับลุงอ่วมในตอนนั้น ทุกวันนี้ ผมได้แต่สั่งสอนลูกศิษย์ของผม โดยเฉพาะ ลูกศิษย์ทั้งสองคนที่อยู่บ้านผม สอนให้พวกเขาสร้างแต่กรรมที่ดี ให้เขาละในกรรมชั่ว เพราะว่าวันใดวันหนึ่ง เมื่อผลกรรมชั่ว มันย้อนมาหาพวกเขาเมื่อไหร่แล้ว ความทุกข์ทรมานที่เขาได้รับ พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะหลบหนีมันไปได้เลย ค่ะจบแล้วนะคะท่านผู้ฟังและน้องๆคะ ค่ะผลกรรมใดใครก่อเอาไว้นะคะคนคนนั้นก็จะต้องได้รับผลกรรมนั้นตอบแทนกลับมาอย่างแน่นอน
นำเ
ไม่ว่ากรรมนั้นจะเป็นกรรมดีหรือว่ากรรมชั่วก็ตาม
รื่องเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมีพระธรรมกรรมชั่ว นั่นบาปสาปตัวเกลือกกลัวมัวเมาเขาไป บางคนระอาว่าเหตุไฉน ทำดีแต่จนเหลือใจ ไม่เห็นได้ดีเหมือนว่า อย่ เพลินถือว่าเงินเป็นใหญ่ จิตใจเหนือสิ่งใด ล้ำค่า เพราะความทุกข์ความสุขใดเป็นที่ใจใช่ที่ตาอย่าพะวงหลงลืมตน ทำดีทุกทีต้องมีผลดีโดยทั่ว ก่อกรรมทำชั่วได้ชั่วตอบแทนทุกคน คนดีรักดีโชคดีมีผล คนชั่วชั่วโชดเช้าชนไม่พ้นผลกรรมซ้ำเติม
ค่ะเมื่อน้องๆทราบกันแล้วนะคะว่าผลกรรมเป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องได้รับอย่างแน่นอนแล้วไซ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือว่ากรรมชั่วนะคะฉะนั้นน้องๆเลือกได้นะคะว่าเราจะสร้างในกรรมดีหรือว่ากรรมชั่วกันแน่
อย่าเพลินถือว่าเงิน
พบกับนิทานเรื่องต่อไปได้ทุกๆวันนะคะในเวลานี้ สำหรับในวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่ในวันต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ที่ตาอย่าพะวงหลงลืมตน